We are the Sun Podcast มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณสามารถเรียนรู้พร้อมกับการที่คุณสามารถทำสิ่งที่ชอบไปด้วยได้ ใน episode นี้เราจะพูดถึงความมั่นใจ คุณมีความมั่นใจในการพูดของตัวเองมากแค่ไหน ถ้าคุณไม่ค่อยมีความมั่นใจในการพูดของตัวเอง หรือคุณอยาก up skill การพูดของตัวเอง คุณมาถูกที่แล้วล่ะครับ เอาล่ะ เรามาเพิ่ม skill ความมั่นใจในการพูดของตัวเองกันเถอะ อย่างแรกเลยที่คุณควรที่จะฝึกก็คือทักษะการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายสำคัญกับความมั่นใจอย่างไร การตั้งเป้าหมายทำให้คุณรู้ว่าคุณทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร คุณทำมันไปทำไม อย่างเช่นการที่คุณอยากจะเป็นคนพูดเก่งหรือพูดเป็นไปทำไม โอเคนะครับ เมื่อคุณได้คำตอบแล้ว เรามาสร้างความมั่นใจในการพูดของตัวเองกันเถอะ ปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่ไม่กล้าพูดก็คือ การที่เรากลัวที่คนอื่นจะตัดสินเรา คุณรู้ไหมว่าคนที่พูดเป็นหลายคนจุดเริ่มต้นแรกของพวกเขาก็มาจากคนที่ไม่กล้าที่จะแสดงออก แต่พวกเขารู้ว่าถ้ายังคงเป็นแบบนี้ต่อไป มันอาจจะทำให้พวกเขาเสียโอกาสบางอย่างไป แล้วเราจะสร้างความมั่นใจได้อย่างไรล่ะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือ การแต่งตัว การแต่งตัวไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแต่งตัวให้ดูแพง แต่คุณควรที่จะแต่งตัวให้สะอาดดูดี และเหมาะสมกับบุคลิกของคุณ การแต่งตัวเป็นจุดสตาร์ทแรกที่คุณควรให้ความสำคัญ เพราะว่าการแต่งตัวมันสามารถทำให้ภาพลักษณ์ของคุณดีขึ้น และความมั่นใจของคุณก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ทุกๆครั้งก่อนออกจากบ้านให้คุณคิดว่าคุณอาจจะไปเจอกับใครที่ไหนก็ได้ คุณอาจจะไปเจอคนที่คุณชอบ คนสำคัญ หรือคนที่คุณสนใจ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะให้โอกาสดีๆกับคุณได้ ส่วนเรื่องต่อไปก็คือเรื่องบุคลิกภาพ มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณแต่งตัวดีแต่บุคลิกภาพคุณไม่โอเค การสร้างความมั่นใจคุณก็ต้องมีบุคลิกภาพที่ดี และมันสามารถทำให้คนอื่นชื่นชอบในตัวคุณ เมื่อคุณสร้างความมั่นใจภายนอกได้แล้ว ต่อไปเรามาฝึกจากภายในกันเถอะครับ การสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองจากภายใน เริ่มต้นจากการที่คุณมีจิตใจที่แข็งแรง การเห็นคุณค่าของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับตัวเอง เวลาพูดคุยก็ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของเขา ซึ่งเขาก็มาปรึกษาผมว่าเขาควรจะทำยังไง ผมจึงให้เขาเริ่มฝึกจากการมองตัวเองว่าคุณค่าของตัวเราอยู่ตรงไหน และให้เขาฝึกพูดกับตัวเองบ่อยๆ การพูดกับตัวเองมันทำให้เราคิดอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันโอเคหรือเปล่า แต่ปัญหาของเขาก็คือเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่ง เลยไม่กล้าที่จะแสดงออก เพราะว่าเขาขาดความมั่นใจ ผมบอกตรงๆเลยว่าการที่คุณคิดว่าตัวเองไม่เก่งหรือไม่สามารถทำได้ นี่แหละคือบิ๊กบอสที่ทำให้เราไม่กล้าทำอะไร คุณรู้จักโทมัส เอดิสันไหม เขาคือคนที่ทำให้บ้านเมืองมีแสงสว่างในตอนกลางคืนด้วยหลอดไฟของเขา กว่าที่เขาจะทำหลอดไฟสำเร็จเนี่ยครับ เขาพลาดมาเป็นหมื่นๆครั้งเลยนะ แต่ด้วย mindset ที่มีพลังมหาศาลของเขา ทำให้เขาสามารถทำสำเร็จได้ พอเพื่อนผมได้ยินเรื่องนี้ เขาก็รู้สึกว่าการที่เราทำไม่สำเร็จในตอนนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะล้มเหลว แต่เราแค่ทำในสิ่งที่ผิดพลาดแค่นั้นเอง จากนั้นเขาก็ถามกับผมว่า แล้วความมั่นใจเกิดขึ้นได้จากอะไร ผมก็ตอบคำถามให้กับเพื่อนที่เริ่มสนใจที่ออกจาก comfort zone มาพัฒนาตัวเอง ว่าความมั่นใจน่ะ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ อย่างถ้าเราได้ออกไปพูดต่อหน้าคนเยอะๆ หรือในที่สาธารณะ การที่เราจะมั่นใจเรื่องที่เราจะพูด เราจะต้องมีความรู้เรื่องนั้นซะก่อน งั้นแสดงว่าหัวใจสำคัญของความมั่นใจก็คือความรู้ เมื่อคุณรู้เรื่องนั้นเป็นอย่างดี ความมั่นใจที่จะกล้าพูดออกมาก็จะมีมากขึ้น คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้เพื่อนผมจากคนที่ไม่กล้าพูด กลายเป็นคนที่ชอบจับไมค์มาก อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ เวลาที่เราทำได้แต่มีคนทำได้ดีกว่า เราอาจจะรู้สึกท้อบ้าง แต่ผมอยากบอกกับคุณว่าคุณไม่ควรที่จะโทษเรื่องพรสวรรค์หรืออะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้คุณพัฒนาขึ้น อย่างการที่คุณอ่านหนังสือไปห้าบท แล้วคุณไปแข่งตอบคำถามกับคนที่อ่านหนังสือไปแล้วยี่สิบบท คุณคิดว่าเขาจะตอบคำถามได้ดีกว่าคุณไหมล่ะครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือ สิ่งที่จะทำให้คุณมีความมั่นใจก็คือความรู้ งั้นคุณจงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ถ้าคุณฟัง อี พี นี้จบ และคุณทำในสิ่งที่เราแนะนำให้กับคุณ ผมเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่มีความสามารถด้านการพูด และคุณสามารถโน้มน้าวคนได้ตามที่คุณต้องการ ใน episode นี้ผมขอตัวลาไปก่อน ผมดิววิทยวัฒน์ สวัสดีครับ คุณสามารถติดตามผลงานของเราได้ที่ YouTube We Are The Sun และ Fanpage We Are The Sun มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณสามารถเรียนรู้พร้อมการที่คุณสามารถทำสิ่งที่ชอบไปด้วยได้ ขอบคุณครับ